I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เทรนต์ควบ2สาขาดวล 3M ลุ้นยอดดาวรุ่งพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเปิดเผยรายชื่อลุ้นรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาของลิเวอร์พูลชุดแชมป์มีชื่ออีกหนึ่งสาขาโดยต้องแข่งขันกับ 3 แนวรุกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประกาศรายชื่อผู้ท้าชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ออกมา 8 คนนำโดยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาของลิเวอร์พูลที่มีชื่อลุ้นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมอีกหนึ่งสาขาหลังจากที่ระเบิดฟอร์มนะครับทำไป 10 ประตูกับ 13 แอสซิสต์พาหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีของสโมสร ขณะที่คู่แข่งคนสำคัญนะครับมาคัส แรชฟอร์ด อองโตนี่ มาร์ซิยาลและเมสัน กรีนวูด 3 กองหน้าพลังหนุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังรวมกัน 44 ประตูแรชฟอร์ด 17 มาร์ซิยาล 17 กรีนวูด 10 จากทั้งหมด 66 ลูกของปีศาจแดงพาทีมคว้าอันดับที่ 3 พร้อมตีตัวไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จรายชื่อที่เหลืออยู่นะครับประกอบไปด้วยดิน แฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนทีมน้องใหม่จะไม่เสียประตูถึง 13 นัดพร้อมกับมีลุ้นทำอันดับไปเล่นในศึกยูโรปาลีกก่อนจบซีซั่นอันดับที่ 9 รวมถึงคริสเตียนพูลิซิชกับเมสันเมาส์2ตัวรุกเชลซีที่ช่วยกันพาทีมจบอันดับที่ 4 ซึ่งได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแจ็ค กรีลิชจอมทัพกัปตันทีมอาร์เซนอลที่เป็นหัวใจสำคัญในการพาทีมรอดตกชั้นแบบหวุดหวิดในนัดสุดท้ายหลังจากคว้าอันดับที่ 17 นะฮะสามเทพลิเวอร์พูลเข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกสามกำลังสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรามีชื่อเข้าชิงแข่งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษขณะที่แมนเชสเตอร์ส่งเควินเดอบรอยน์เข้าประกวด1ราย พรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดรายชื่อ 7 นักเตะที่จะเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2019-2020 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนเปิดให้แฟนบอลเข้าไปโหวตได้จนถึงวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคมนี้ และจากเปิดโหวตจะนำคะแนนจากแฟนบอลมารวมคะแนนกับจากกัปตัน 20 สโมสรในพรีเมียร์ลีกและคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญโดย 7 นักเตะที่เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ 1. เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูลแบ็คขวาวัย 21 ปีเข้าชิงทั้งรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมและดาวรุ่งยอดเยี่ยมหลังเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลในแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมทั้งทำได้ถึง 13 แอสซิสต์และยิงไป 4 ประตู 2. เควิน เดอบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้กองกลางทีมชาติเบลเยียมทำไปถึง 20 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ และยิงเอง 13 ลูกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3. จอร์แดน ฮันเดอร์สันจากลิเวอร์พูลกัปตันทีมลิเวอร์พูลทำงานได้อย่างคงเส้นคงวาตลอดทั้งฤดูกาลรวมทั้งยิงไปถึง 4 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ 4. แดนนี่ อิงส์ เซาท์แฮมป์ตันกองหน้าเซาท์แฮมป์ตันเป็นนักเตะอีกรายที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลหลังยิงได้ถึง 22 ลูก ซึ่งเป็นรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก 5. ซาดิโอ มาเน่จากลิเวอร์พูลปีกทีมชาติเซเนกัลทำไปถึง 18 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ให้กับลิเวอร์พูลรวมทั้งเป็นคนซัดประตูตัดสินเกมได้ถึง 5 นัด 6. นิกโป๊ปเบอร์ลี่ผู้รักษาประตูเบอร์ลี่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเก็บไปถึง 15 คลีนชีตรวมทั้งเซฟไปทั้งสิ้น 120 ครั้งตลอดซีซั่น สุดท้าย 7 เจมี่วาร์ดี้เลสเตอร์ซิตี้ดาวยิงประสบการณ์สูงคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกหลังยิงไป 23 ประตู นอกจากนั้นก็ยังทำไปอีกถึง 5 แอสซิสต์นะครับ แดงเดือดนอกสนาม อดีต CEO หงส์แดงลิเวอร์พูลเผยเบื้องหลังกระชากตัวโรเบโต เฟอร์มิโนตัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอียนแอร์อดีต CEO ของสโมสรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลล่าสุดออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังการคว้าตัวบ๊อบบี้โรเบโต เฟอร์มิโนตัดหน้าทีมคู่แข่งคนสำคัญอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามการรายงานจากเดลิเมล มีรายงานมาว่าในขณะนั้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวกองหน้าทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมหลังจากที่พวกเขาสามารถตกลงค่าตัวกับฮอฟเฟนไฮม์ได้แล้วในราคาที่ 13.1 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายเป็นหงส์แดงที่ยอมจ่ายค่าตัวเพิ่มเป็น 29 ล้านปอนด์โดยมีแอร์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปิดดีลนี้โดยเขาเล่าถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นให้ฟังไว้ว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากการบินจากยุโรปในช่วงซัมเมอร์ไปยังการแข่งขันโกปาอเมริกาและผมจำได้ว่าบินไปยังเมืองซานติเอโกและได้เห็นยอดภูเขาที่เต็มไปด้วยหิมะ จริงๆแล้วดีลนี้ก็มีอะไรแตกต่างจากดีลอื่นๆที่เราเคยทำสำเร็จมาก่อนหน้านี้มากนักเท่าไหร่ปัญหาก็คือสมาคมฟุตบอลของบราซิลนั้นไม่อนุญาตให้นักเตะของพวกเขาออกจากแคมป์เก็บตัวแต่เราโชคดีที่ดุงกาซึ่งเป็นโค้ชทีมชาติบราซิลณตอนนั้นยอมให้โรเบโต เฟอร์มิโนมาพบกับผมพร้อมด้วยเอเย่นต์ของเขาเป็นเวลา1ชั่วโมง นั่นคือตอนที่เราสามารถปิดดีลนี้ได้ผมได้ถ่ายรูปและเขาก็กลายเป็นนักเตะของเราเรียบร้อยแล้วแอร์กล่าวกับเดลิเมล ส่วนเรื่องค่าตัวนั้นนะครับโดยที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นมา 13.1 ล้านปอนด์แต่ในท้ายที่สุดหงส์แดงยอมเกทับไปเป็น 29 ล้านปอนด์นะฮะซึ่งบทสรุปแล้วนะครับลิเวอร์พูลต้องการโรเบโต เฟอร์มิโนอย่างมากนะฮะก็เลยทุ่มเงินเกทับปีศาจแดงไปเลยนะฮะและกระชากตัวมาได้ในที่สุด นายใหญ่ไอร์แลนด์เหนือหนุนลูอิสรีบจอยหงแดงไปเลย เอียนส์บาคาลัฟนะฮะนายใหญ่ของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือหนุนจามัสลูอิสแบ็กซ้ายตัวเก่งให้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมในแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลเพราะจะเป็นการต่อทีมชาติไอร์แลนด์เหนือของตัวเองอีกด้วยในการมีนักเตะที่อยู่ในระดับที่สูงที่สุด ดาวเตะในวัย 22 ปีของนอริชซิตี้ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในเวลานี้โดยมีข่าวว่าทีมหงแดงได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวนักเตะไปแล้วด้วย คุณย่อมต้องการนักเตะหลายคนที่เล่นในระดับสูงและพวกเราก็มีไม่มากพอบาคาลัฟกล่าวถ้าจามัสไปที่นั่นและได้ทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปและทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพเขาเองก็จะมีเส้นทางการค้าแข้งที่ยอดเยี่ยมรอเขาอยู่ จำนวนนักเตะที่พวกเรามีให้เลือกในนามทีมชาติบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับทีมที่เราต้องแข่งขันด้วยดังนั้นการที่เรามีนักเตะที่เล่นอย่างสม่ำเสมอในระดับที่สูงที่สุดย่อมจะดีกว่าถ้ามีการย้ายทีมสำหรับจามัสนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเป็นการย้ายที่ถ้าเป็นผมคงยากจะปฏิเสธมันลงการไปอยู่กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดทำไมคุณจะไม่ต้องการไปเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลล่ะ ก็ตัวนักเตะเองก็อยากมานะฮะมันเหลือแค่ค่าตัวที่ตกลงกับนอริชซิตี้เท่านั้นเองนะครับ มายังไงลิเวอร์พูลใกล้คว้าแบ็กจอมบุกเสริมทัพหงแดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวใกล้ที่จะได้ตัวหนึ่งในแข้งฝีเท้าดีมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานนี้มาจาก Sport Time in Greece นะครับตีข่าวว่าหงแดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ใกล้ที่จะคว้าตัวคอนสแตนตินอส ซิมิกาแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของโอลิมปิกอสมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เต็มที่แต่นี้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับแอนดรูโรเบิร์ตสันก่อนหน้านี้พวกเขาก็ตกเป็นข่าวว่าได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 10 ล้านปอนด์ประมาณ 409 ล้านบาทเพื่อขอซื้อตัวจามัส ลูอิสแบ็กซ้ายของนอริชซิตี้แต่ถูกทีมนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ปฏิเสธทันควันและต้องการมากกว่านั้นถึง 2 เท่าทำให้หงแดงต้องหันไปมองตัวเลือกอื่นเพื่อเอาไว้ และตามรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าหงแดงลิเวอร์พูลใกล้ที่จะได้ตัวคอนสแตนตินอส ซิมิกาในวัย 24 ปีร่วมทัพโดยทั้งสองทีมอยู่ระหว่างการเจรจาซึ่งคาดการณ์กันว่าอาจจะปิดดีลได้ที่ค่าตัว 15 ล้านปอนด์ประมาณ 613 ล้านบาทซึ่งซามิก้าก็ถือเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ที่เล่นให้กับลีกกรีซนะฮะไป 20 นัดโดยทำไปถึง 4 แอสซิสต์นะครับและเพิ่งช่วยทีมทำศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในนัดที่ 2 ที่บุกไปแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ 0-1 ซึ่งตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ส่วนดีลนี้นะฮะก็ที่มาก็คือ Sport Time in Greece นะครับก็รอชูเสื้อดีกว่านะครับแต่สื่อเขาก็ตีออกมาว่าหลังจากที่นอริชซิตี้โกงค่าตัวนะครับก็หันไป จ้องที่จะคว้าตัวนักเตะจากลีกกรีกนะฮะนั่นก็คือคอนสแตนตินอสซิมิกาในวัย 24 ปีนะครับก็มีค่าตัว 15 ล้านปอนด์นะฮะ อันนี้ก็ลุ้นกันอีกแล้วนะฮะเป็นแฟนหงส์ต้องอดทนนะครับ ส่วนบิ๊กดิวอาจจะไม่มีแล้วนะฮะดูขนาดซื้อนะฮะยังจะไม่เกิน 20 ล้านปอนด์เลยนะครับนักเตะที่เรามีข่าวด้วยนะครับ ถ้าใครเกินจำนวน 20 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลคงจะไม่คว้าตัวนะครับน่าจะเป็นการซื้อแบบซื้อมาเป็นยางอะไหล่เสียมากกว่านะครับเป็นแฟนก็ต้องทำใจนะฮะฤดูกาลนี้เราเจอผลกระทบจากการเงินวิกฤตโคโรนาไวรัสนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะก็มีไลฟ์สดและก็มีแจกเสื้อด้วยนะครับเป็นการแจกเสื้อรอบที่ 2 นะครับซึ่งครั้งก่อนแจกไปก็คือเสื้อเจอร์เก้นคล็อปสีขาวครั้งนี้มาแจกสีดำนะฮะก็มีเกมให้เล่นทายผลฟุตบอลซึ่งจะเป็นเกมฟีฟ่านะครับเดี๋ยวจะมีการจัดทำขึ้นวันนี้อย่าพลาดนะฮะถ้าใครว่างๆก็มาเล่นเกมแล้วก็รับเสื้อกันไปใส่หล่อๆนะจ๊ะซึ่งเป็นเสื้อที่แอดมินทำขึ้นมาของดีเลยนะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ